โหนี่ดูอลังการนะครับ
เป็น ผมไม่รู้เรียกว่าโบสถ์หรือวิหารนะแต่สวยมากนะ
ใช่ใช่
ใหญ่โต
เมื่อกี้ดูจากด้านล่างนี่แบบว่าจะขี่ผ่านไปนี่ต้องเปลี่ยนใจเลยอ่ะ
อลังการ
เนี่ย พระมหามณฑปพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร
เห็นไหมสุวรรณแปลว่า
ทองครับ
เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ
นี่ไงพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่เขาบอกว่าตอนแรกอ่ะ พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยเขาหุ้มไปด้วยปูนนะฮะ เพื่อกันที่ตอนที่ทหารพม่ามาเนี่ยจะมาลักเอาไปก็เลยมีการหุ้มด้วยปูน จนกระทั่งระหว่างการขนย้ายมันกระเทาะ
อ่า
เกิดการกระเทาะออกมา ตอนตอนแบกขึ้นน่ะ
อ่า
ก็ทำให้ถึงรู้ว่าข้างในเนี่ยเป็นทองทั้งองค์ไงคุณ
ไอ้หยา